ใน Camtasia เนี่ยเราสามารถจะเข้ารหัสเฉพาะส่วนที่เราเลือกได้ ไม่ต้องการจะเข้ารหัสเฉพาะส่วนไหน นะเราก็ไป เลือก ยังส่วนที่ต้องการจะเข้ารหัส จากนั้นก็คลิกเมาส์ขวาในช่องที่เราได้เลือกเอาไว้ แล้วก็ไปที่ Produce Timeline Selection As หรือ คลิกไปที่เมนูแชร์ก็ได้ แล้วก็ไป คลิกที่ Produce Selection As จากนั้นก็จะปรากฏกรอบโต้ตอบแบบนี้สำหรับผู้ที่ใช้รุ่นทดลองใช้ คลิกไปที่ Produce with Watermark จากนั้นก็ไปเลือกรูปแบบการเข้ารหัสที่ต้องการ แล้วก็คลิก Next ตั้งชื่อไฟล์ที่ต้องการ แล้วก็คลิกปุ่ม Finish จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการเข้ารหัสในส่วนที่เราได้เลือกเอาไว้ เดี๋ยวเราจะมาทำ เลียนแบบและจัดรายการวิทยุก็คือช่วงที่เป็น นี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ ที่เราได้เข้ารหัสเฉพาะในส่วนที่เลือกเอาไว้